ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับถวายนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ พนมมือพร้อมกันนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะอาสวะกยาวหัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ ครับเรียนเชิญทั้งสามท่านครับ ต่อไปเรียนเชิญคณะครู
ขอเจริญพร ท่านสจดำรัสพุทธรักษา ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน ตลอดจนคณะ ครูทุกท่าน วันนี้ ก็เป็นวันสำคัญ ยิ่งอีกวันหนึ่ง ของโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน ที่คณะกรรมการสถานศึกษา จัดงาน เกษียณอายุราชการให้กับท่านผู้บริหารคือท่านผอ.จเร วุฒิศาสน์โสภณโสภณ เป็นการแสดงออก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลายปี ที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาแห่งนี้ ก็มีความว่าวัดกับโรงเรียน ระยะเวลาหลายปี ก็มีความคุ้นเคย มีความสนิทสนม มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา พอถึงวัน สำคัญเช่นวันนี้ เป็นวันที่ ท่านผอ.จะพ้นจากหน้าที่ คือเกษียณอายุราชการ ก็มีความรู้สึกว่า ใจหายเหมือนกัน มีความกังวลอยู่เหมือนกันอาจารย์ วันข้างหน้า วัดทำอะไรต่อมีอะไรใครจะนำเสนอผลงานให้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่ามีกิจกรรมอะไรของวัด ไม่ว่าจะมีงานอะไรเล็กงานน้อยต่างๆ ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากท่านผอ.เป็นธุระ ในการนำเสนอเผยแพร่ต่อสาธารณะ ว่ามีส่วนอย่างยิ่งที่ดูแลส่วนนี้ให้กับวัด ตลอดเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็ อดใจหายไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าคิดว่าวันข้างหน้า มีโอกาส มีอะไรต่อมีอะไรก็ต้องแจ้งในการบริหารงานของท่านผอ.ในฐานะที่อามาก็เป็นตัวแทนของ ชุมชนแห่งนี้ เห็นความเป็นอยู่ของคณะครู รู้สึกว่าดีใจ ที่มีความรัก มีความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ อันนี้ก็มาจากที่เราได้ ผู้บริหารที่ดีนั่นเอง ที่เขานิยมพูดกันว่า ใช้หลักธรรมาภิบาล ในการบริหารปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่แปลกใจเลยว่าการเตรียมจัดงานในครั้งนี้ เห็นคณะครูทุกท่านนักเรียนทุกคน ร่วมแรงร่วมใจ กันหลายวัน ส่วนอื่นนั้นไม่เห็นแต่ในส่วนสถานที่ การเตรียมการจัดงานนั้นหลายวัน อันนี้เป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะความรักความเคารพนับถือ ในท่านผอ.นั่นเอง ท่านทั้งหลายจึงพร้อมแรงพร้อมใจกันเช่นที่ปรากฏเป็นรูปธรรมที่ได้เห็น การบริหารจัดการของท่านนั้นเท่าที่ทราบเท่าที่ได้ยิน เป็นไปตามหลักของธรรมาภิบาลอย่างที่ว่า ท่านไม่มีอคติกับใครเลย มีความเสมอภาค ไม่มากไม่น้อยกับใคร ไม่โอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ท่านเป็นคนที่ไม่ปิดกั้น เป็นคนที่ให้โอกาส หายากนะ บางที่ครูน้อยก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่ง แต่สำหรับโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวันแล้ว คณะครูที่โชคดีนะ มีโอกาสที่จะแสดงความคิด และความสามารถ บางโรงเรียนไม่มี